ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ พวกเราอาศัยอยู่ในประเทศไทยที่เรียกว่าเป็นเมืองพุทธ พี่รูลู่เลยนำเอาสิ่งดีๆของศาสนาพุทธมาบอกน้องๆจ้า พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่กล่าวถึงแต่สิ่งที่ดีที่ควรปฏิบัติตาม จะนำความสุขความเจริญมาสู่ผู้ปฏิบัติ พี่รูลู่พกพุทธศาสนสุภาษิตดีๆ มาด้วยนะน้องๆ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายถึงการทำงานการใดๆ ต้องทำด้วยตนเองเสียก่อน ถ้าทำไม่ได้จริงๆ จึงค่อยขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เช่น การรดน้ำต้นไม้ น้องๆสามารถทำด้วยตัวเองได้จ้า มาตามิตตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนตน หมายถึง แม่ผู้มีเมตตา มีความรัก มีความปรารถนาดีต่อลูกเสมอ กลับมาคราวหน้า พี่รูรูจะเอาสิ่งที่มีประโยชน์มาฝากอีกนะ สวัสดีจ้า